เอาโดดไหนล่ะ
เมอเลย มิบามิบามิบา
เอา
อ้าวเบื่อน เพื่อนขึ้นเครื่องยังไงไม่ถามเพื่อนเลย บักอาร์ตมึงลงรถไปนี่ เปิดไมค์ก็ได้เฮ้าเปิดไมค์เปิดไมค์อาร์ต
ก็เราก็ตอบไลน์เพลินอยู่
ไม่ตอบอะไรอะไรอ่ะพี่นัน
มีตัวหนึ่งอยู่หน้าพี่นัน
ตอบไลน์เช้าว่าดีอยู่
ไม่ใช่
ตอบไลน์ผู้ชาย
ต่อไปผู้ชาย
ใช่
ลูกชาย มันคือเจ็บคอเลยวะ ไอจนเจ็บคอเลยวะ
นอนน้อยอะดิ
<laughs> อะไรนะพี่นัน
นอนน้อย
ไม่นอนน้อยนอนบนที่นอนนี่แหละ
ใครวิ่งตัดหน้า
ไม่ได้นอนน้อยนะพี่
จะเป็นหวัดได้ไงภูมิแพ้จะมาได้ไง
ร่างกายอ่อนแอ
ต้องการคนดูแลไหม
ไม่ สาวลาวสาวลาวพี่นันสาวลาว
เอาเรา
โอ้ย
ต้องใช้เบียร์เราล่อ
นี่ ก็สวยก็สวย คนไปไหนหมดวะพี่ อยากฆ่าคนเนี่ยอยากฆ่าคนอยากฆ่าคน โอ้ยเอาทักษะมาผิดนี่หว่า นึกว่าเอาไอ้ก้ามาที่แท้เอา มิเกลเอ้ย
ถ้าเข้ามาถึงขนาดนี้แล้วก็คงพอๆกันแล้วมั้งเพราะมีปืนแล้วอะจะเก็บจิ๊กซอว์เหรอ
เย้พี่ทัน พี่ท่านไม่มีสโคปสี่ไว้ไว้ไว้หนูมีแล้ว อันนะพี่นัน
อุ้ยมีตัว
เฮ้ยไหน
แถวเพื่อน ตรงลง
ไหนอะ
นี่ในโรงนี่ลง เพื่อนยิงอยู่ เราถนัดอยู่แล้วเรื่องลุมๆมัน
มองไม่เห็นน่ะมันอยู่ในควัน
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยยิงมันยิงมัน
กะจะชาร์จมาตรงนี้
ชุบพี่นัน
นึกว่ามันจะโผล่อยู่ในโรงที่ไหนได้มันอยู่นอกโรง
อ้าว
ลุยเลย
เอาเฮ้ย
เอาหลงซะงั้น
นางฟ้าไปเองนะนางฟ้ามาแล้วนางฟ้า มาแล้ว
กูนางฟ้า ช่วยด้วยพี่นัน
ตายแล้วตายแน่ๆเลย
เอา
มาแล้ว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 ผมกำลังจะล้ม
เอ้ยอะไรยิงยิง
ไปไปไปฟิวสันเดินเข้าไป อย่ามาเดินโชว์หุ่น
เอามาดิ
เดี๋ยวมันจะยิงผม มันมาแล้ว
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหน
มันนี่มันนี่มันนี่หลบหลบ
โอ้โห
มันนี่มันนี่ฟิวสันมันนี่
เอ้ย เอ้ยเอ้ยเอ้ย
เอาชุบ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 โอเคยิงยิงชุบชุบอย่างนี้แหละ
ชุบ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 เอออย่างนี้แหละอย่างนี้แหละ
เดี๋ยวก็รอด อย่าไปไกลอย่าไปไกล
เอายาไม่มีหายขอยาก่อน
โอ้
มาอีกคนแล้วมาอีกคนแล้วมาอีกคนแล้ว
ขอยาสักกล่องหน่อย
เดี๋ยวยืนใกล้ๆกันยิงยิงชุบชุบ ไหนมันอยู่ไหนเดี๋ยวพี่ยิงเองแคมไม่ต้องแพมไม่ต้องพี่ยิงเอง
เขาเก็บยาไม่ได้ โอ้ผมเก็บยาไม่ได้ทำไมเก็บยาไม่ได้
ผมเก็บให้
<laughs>
เก็บให้ใช้ให้
ไม่ผม กระเป๋าว่างอยู่นะแต่มันเก็บไม่ได้นะ
แตกพี่แตกแตกเรียบร้อยเรียบร้อยเรียบร้อย
ไม่เป็นไรผมเก็บให้แล้วฟิวสันไม่ต้องวิตก
โอ้ย พี่นั้น ใจร้ายใจร้ายอีหลี
เรียบร้อยพี่เสร็จเรียบร้อย มันตายไปแล้ว พี่ว่าเก่งก็มาดิครับ
ทำไมผมเก็บยาไม่ได้
แต่มีอะไรเก็บไม่ได้อีกไหม
พี่นานผมเก็บยาไม่ได้
มาตายแล้วตายแล้วตายแล้ววาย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 
เดี๋ยวเก็บให้เดี๋ยวเก็บให้ มานี่เรา
เฮ้ยทำไมอะ
มีใครเอาสโคป
มาเก็บ แยกทางนี้มาฟิวสันมานี่
เอ้ยมีใครเอาจับสามไหมพี่
ฟิวสันเรามาเก็บแยกทางนี้
กับสโคปอินฟราเรด
ฟิวสัน มาเก็บตรงนี้ดิ อ่ะเร็วเดี๋ยววางให้ อ่ะได้ปะอย่างเงี้ย
ไม่ได้พี่
ยัง
ฮะ ฟิวสันจะเล่นแบบไม่ใช้ยาเหรอ
เก็บไม่ได้อะ
ฮ่าฮ่าฮ่า
เก็บไม่ได้จริงอ่ะ
ผมโดน เออผมโดนอะไรอ่ะ
อ้าวฟิวสันโดนบั๊กอะไรเนี่ย บั๊กห้ามใช้ยาไม่ให้แล้ว
เอาก็ไปอย่างนี้ก็มีแต่ตายกับตายดิ
คุณโฮฮานี่คือเสียงดังแท้
เดี๋ยวดิเดี๋ยวดิเดี๋ยวหาวิธีก่อนลองเก็บของอื่นก่อนทีนึงดิเก็บปืนเก็บอะไร
เอา มีใครเอาปืนไหมพี่มีใครเอาจับสามกับอินฟราเรดไหมเนี่ยเอา
ฟิวสันลองเปลี่ยนปืนดิ
อะไรวะ
ฟิวสันลองเปลี่ยนปืนนี้ก่อน ลองเปลี่ยนปืนทีนึงแล้วค่อยมาเก็บยา เก็บปืน อ่ะแล้วเรามาเก็บยาใหม่
เหมือนเดิมครับพระเจ้าจอร์จ
ก็เก็บของออกทำไม
กระเป๋าไม่ได้เต็ม
ไปอย่าง
ค่อยเก็บเอง
เฮ้ยเดี๋ยวให้พี่ก่อนของ
เรียบร้อย <laughs> ไหนไหน ก็เคลียร์เอาของทิ้งให้หมดเอาของทิ้งให้หมด
เอาไว้วอไป
เออเอานี่เอายาไปสองวิ
อะไรเนี่ยเก็บอย่างอื่นได้หมดเก็บยาไม่ได้อย่างเดียว
เก็บได้ยังเก็บยัง
เออได้แล้วเอ้ยเมื่อกี้ทำไมไม่ได้อะ
วิ
กระเป๋าก็ไม่ได้เต็มนะ
กระเป๋ามันเต็มเบิ้งแน่เบิ้งแน่
เน็ต เป็นไงบ้างตอนนี้เน็ตอะปิงเบา
ไม่เต็ม
เน็ตปิงเท่าไหร่
เน็ต59เอง
ไม่ปิงนะ59พี่
59ก็โอเคอยู่
โล50
กระเป๋า80%เอง
โอ้ย
กระเป๋า 15% อ้าวเอา
ของไม่ได้
ยี่สิบยี่สิบแปด
กระเป๋า3ใครมาวันนี้
28อะพี่ พี่นันไปกับเบอร์ไหนอะ
ฮะ พี่จะมาดูในโรงนี้ว่ามันมี
ไปกับเพื่อน
เอาไปไหน
ของไหม
อ่ะ ทำไมไม่เข้าวงอะ
มาดูของ
อ๋อไปปล้นเพื่อนหนูใช่ไหม
โอเคได้ยาละ
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
ไปเข้าวง
โอ้ยพี่ฟิวสันเน็ตคงไม่ดีแน่ๆเลยเนี่ยโอ้ยปักอาดเน็ตพอดี วิ่งเจือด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 อยู่นี่ เราจะตายกันทั้งตี้นะฮะเราวิ่งไปแบบนี้
พูดอย่างนี้หมายความว่าให้ คานไปใช่ไหม
อะไรนะพี่นัน <laughs> จานก็ได้พี่ไอพี่นันน่ะ มามาแม่เนี่ยเออมาทหารมอบมอบ
หมอบทำไม
อุ้ยดีเดี๋ยวกระโปรง
เก็บ โอ้ยเดี๋ยวมันเจ็บตา ไปจักรยานไว้เดิน มันจะไปปั้นบ่ ปั้นแข่งไว้เดิน
ใครมาฟาร์มของอยู่นี่ ของเลย
<laughs> เอา เราไปปั้นแข่งเนาะ เฮ้ยเอ้ยโอ้ยโอ้
ไอ้แถวๆนี้ไม่ค่อยชอบฟาร์มเลยอันตรายสำหรับเรา
พี่ฟิวสันนี่หาหรือยังไว้ให้มาต่อยหน่อยดิ เอา นี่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 พี่นันเขาลุมหนูช่วยด้วยช่วยด้วยพี่นันเร็วๆเขาจะตีหนูหนูแล้ว
เดี๋ยวพี่ตบท้ายให้
ไม่อย่าตีเรานะ <laughs>
จัดรางวัลเป็นอย่างงาม ดีมาก
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. You jingle bell, jingle bell.
หิ้ว
มีใคร มีใครเอาจับตามไหมอะพี่
รถมา
ทหารหมอบ ยายายา
ไม่หมดแต่หมอบมาเอ๊ะ
มีใครเอาจับสามไหมพี่มีสองอัน
เอา เอา
ใครได้ใครก่อนเด้อ
ยังไม่ได้ เอ๊ะ
<laughs>
พี่นัน
พี่นันหัวเราะอะไร มันอยู่กับผม
พี่นัน
ผมได้มาอันนึงเขาทิ้งมา2อัน
เอาเลย
เอ๊ะบักอาดบ่ได้วิอาดนี่เนี่ยเอาเนี่ยกูให้ขาตั้งเนี่ยเอามานี่ บ่ตู้บ่ใส่ขาตั้งนี่ ให้กูจับมันก็บ่ไหวเลย
โอ้วิ่งผ่านโรงพยาบาลอย่างนี้อีกแล้วอันตรายนะ
โอ้โหกระเป๋า27อย่างโหด
มีคนอยู่ซีกโน้นบ้านแตก เราจะเข้าวงไปก่อนแล้วค่อยยิงมันหรือจะไปยิงมันเลย
ไปรอบไปดักมันตรงวงดีกว่าไหมพี่ไป
ป่ะเราต้องเล่นแผนนั้นแหละ มันใช้ SKS ด้วย
เราจะเป็นคนที่โกงนิดนึงในตานี้ ทิ้งแมวทิ้งพี่นันน้ำหน้าเลยนะ
โอเคพี่จะตายอันดับหน้าเอง
พี่อยู่ในบ้านนะพี่ อยู่ในบ้านเลย
บ้านไหน
เฮ้ยตรงนี้ยังไม่เข้าวงเลยนี่
นี่ ไปดักมันในบ้านฟางไหมพี่
เสียวอยู่นี่ไปบ้านฟาร์มดีกว่า
ใช่ เฮ้ยทำไมมันวิ่งเร็วจังเลยวะเชลลี่เนี่ยเอ้ยจะเวล6แล้วโอ้ก็มาดิ เฮ้ยโดดข้ามหัวหนูเลย
ไม่มีตัวอุ้ยเจอยา
เฮ้ยอะไรเนี่ย
มารอเก็บมันดีกว่า
Jingle bell, jingle bell, jingle all the way. Jingle bell, jingle bell, jingle all the way.
เดี๋ยวมันต้อง วิ่งไล่หมอกมันแน่เลยคือ
You jingle bell, jingle bell, jingle all the way. You
เอาทางขึ้นด้วยนะฟิวสัน
จริงจริงจริง เฮ้ยเพื่อนเราไปไหนอ่ะ ไม่ห้ามเกิดกระทะนะพี่ฟิว
<laughs>
หนูรู้ประวัติพี่ฟิวแล้วหนูรู้ประวัติพี่ฟิวแล้ว
อ้าวไม่เห็นมีใครลงมาอย่างที่คิดเลยผิดแผน
ไปดักตรงวงได้ไหมพี่ไป เราเป็นสายซุ่มที่ดีในวันนี้
รถมาแล้วรถมา
อุ้ยรถมา พี่มันเห็นหนูไหมอ่ะ
เห็นสิ
พี่หนูแอบอย่างเงี้ยเลยนะเมื่อกี้เนี่ย
ก่อนมีคนยิงก่อนเข้าโล
พี่มาพี่มาพี่มา พี่หนูขออยู่บนบ้านก่อนนะ
เอาเลย มันยิงอยู่ข้างล่างเนี่ยบ้านแอลเนี่ย
มีแต่ของนั้น
นั่นไง
เฮ้ย
ตรงไหนวะ
มีใครยิงรถวะ
เออนั่นไงนั่นไงเจอแล้วเจอแล้ว เฮ้ยใครวิ่งมา ให้มีเก็บเสียงอะ
อันนี้ มาทางดรอปนี้ดีกว่า
ให้ไม่เก็บเสียงเปิดเลยเด้อ
เราไปขึ้นเขาทางนี้ดีกว่า
ไปตรงไหนพี่นันอ้อมเหรอ
ใช่ ถ้าไปทางโน้นได้สวยกับมันตรงๆแน่
โอเคค่ะ ใช่แล้ว มียากล่องเดียวเด้อพี่ไม่ได้ฟาร์มอะไรเลย
ทำไมไม่ฟาร์ม
จะฟาร์มได้จึงใจพี่
ทำไมให้มาโรงเรียนสาย
ปะโถ
อ้าว airdrop มานี่อีก
ผิดขบวน ปึ๊บ
เฮ้ยทางนู้นมี ice wall
พี่นัน มีอะไรบ้าง ไม่เห็นอะไรไอวอลอยู่จังวะ
เก็บเสียงไว้นัด ice wall ตรงนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อมียิงกันบนเขาอ่ะ เอาเฮ้ยแล้วเกาะเวลสี่พี่มาจากไหนวะเนี่ย
เฮ้ยเอ้ยเอ้ย
นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้อยู่นี่
มองมองมองพี่นันมองมองมองใจเย็นใจเย็น
มันยิงกันตรงนี้มันกำลังเจ็บ
เฮ้ยพี่นันเราสายแล้ว เอ้า
เอาอะไรเนี่ย
เอา งงเลย
ไม่ปล่อยให้เรียนสายเว้งว้างเว้งว้าง
เก็บฟิวสารไปเก็บยาให้ได้ก่อนเถอะ
จะกินเลย